เทคานเนาะ เอานี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาตอนมันน้ำแน่เนาะให้กินแต่น้ำมันเห็นว่าก็ได้
ว่าจ้ะ
เข้าท่าพี่น้องเอ้ย เด้อกินข้าวแล้วก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยหาทางนะบัดนี้ก็ได้
<laughs> กินข้าวอิ่มเลยติ
กินข้าวแล้วเฮาก็มาเดินทางพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหยังดอกเนาะ บัดเท่านี้แล้ว เอามาคำเด้อเอา
โอเคเนาะ
โดย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเอ้ยเนาะจั่งใดก็มีแต่ว่าขอให้อ้ายแล้วก็ครอบครัวเนาะอยู่ดีมีแรงเบิดทุกคน
เอา โดยพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเด้อกราบสบายดีสวัสดี FC เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ่อกับบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะทางบ่าวจิตเองพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาอยู่พี่แหละพี่น้องเอ้ยเรือนของทางสาวต้าเพิ่นเนาะ กามานี่ก็เห็นทางสร้างเพิ่นก็กำลังเฮ็ดอยู่พี่น้องเนาะ เรื่องเรือนเรื่องซานนี่แหละ ก็คือว่าเนาะมื้อนี้ก็สิเข้าไป หาทางครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่ก็คือว่าเด้อพี่น้องเนาะโดนๆเทื่อขึ้นมาพี่เนาะ ก็เลย มา ถ่ายบรรยากาศให้กับ FC เบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็มื้อนี้มา3คนพี่น้องเนาะมีทั้งสามีนาและก็ทั้งบ่าวคำเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่าวคำเอ้ยมาเด้อเนาะ ทางสามีนาเพิ่นเบิ่งนี่คือสิ แกงหน่อไม้เบิ่งนี่ก็ได้พอดีว่ามา
พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยสบายดีสบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
มานั่งนี่แหละมาอยู่นี่แหละ เพราะว่าซื้อหน่อไม้พี่น้องเนาะซื้อหน่อไม้มา ให้ทางสาวต้าเพิ่นแกง
แม่
แต่ว่าทางสามีนาเพิ่นก็เฮ็ดซอยเนาะ เดี๋ยวเฮาเองก็สิเข้าไปเบิ่งก่อนเพิ่นแกงหน่อไม้แล้วแล้วบ่แล้วก็ไปเบิ่งเนาะว่าทางสร้างเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะ ขั้นตอนในการเฮ็ดเรือนครัวพี่น้องเอ้ย ตัวลมเนาะ
ลมมาแล้วบัดนี้
มีแต่ว่าเดี๋ยวพากันไปพุ่นแหละ ถ่ายบรรยากาศตอนกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพากัน กลับลงไปเนาะบ่ครับเนาะ
แม่
สิเป็นจังใดก็ เบิ่ง
ติดตามเบิ่งกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่าเฮาสิไปทางใดแน่เพราะว่ามันค่ำเนี่ยเฮายันเมื่อเลย
ตอนนี้หิวข้าวแฮงขนาด
มีข้าวบ่
แม่
นี่กำลังแกงน้ำไม้ก็ได้เนาะกินข้าวกินน้ำก่อนแล้วเนาะจัง เมื่อเฮาก็เลย นั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ผู้ดีว่ามื้อนี้เนาะมีข่าวดีทางบ่าวคำเพิ่น
โดย
ว่ามีทางไอ้หักเนาะเราฝากเงินมา เพิ่นฝากเงินมาให้ทางบ่าวจิตเองนะไปซื้อเครื่องเฮือนเครื่องซาน ให้กับทางอันน่ะ อื้อบุญเนาะเรื่องเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานนั่นแหละ เพิ่นก็ว่า อันน่ะให้ทางบ่าวคำในเด้อจัก10ดอลว่าซั่นน่ะนะ
โดย
10ดอลมาตกอยู่เป็นเงินบ้านเฮาก็10 1 200,000เนาะ มาตกเป็นเงินบ้านเฮาก็220,000 กีบพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยว่าเอามามอบให้ทางบ่าวคำแล้วก็สิ เข้าไป ถ่ายบรรยากาศให้กับ FC เบิ่งเนาะบ่คำเนาะ
โดย
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย10 ดอลตกอยู่เป็นเงินกีบก็220,000เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้ นี่เด้ นั่นแหละ ก็ส่วนที่เหลือก็บ่จิตเองยังสิได้ไปซื้อเครื่อง เฮือนเครื่องชานของทางเอ้ยบุญเพิ่นอยู่
คือบุญเพิ่นเนาะ
นี่
ใกล้แล้วเด้อนี่ใกล้สิขึ้นเรือนขึ้นชานแล้วแล้ว
ใก ล้แล้วนั่นก็ได้พี่น้องเอ้ยมีแต่เบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิขึ้นมื้อใดหามื้อหายาม ขึ้นมื้อใดก็ได้เนาะ เอามาคำเด้อเอา
โอเคเนาะ
โดย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเอ้ยเนาะจั่งใดก็มีแต่ว่าขอให้อ้ายแล้วก็ครอบครัวเนาะอยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนเนาะไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเด้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานอิหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปเนาะ
เอา
สาธุอายุมั่นขวัญยืน
สาธุเนาะทางบ่จิตเองก็ขอขอบใจหลายๆเด้ออ้ายเด้อขอบคุณหลายๆที่มอบหมาย
แม่น
งานนี้ให้ทางบ่จิตเองเป็นสะพานบุญให้ ในการเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานของทางเอ้ยบุญเพิ่นเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็เฮาได้ขึ้นมาทางนี้แล้วว่าสิไปเฮือนเอ้ยบุญแหละเพิ่นกลับบ้านแม่เพิ่นเนาะ
อืม
เพิ่นบ่ได้ อยู่บ้านพี่น้องเอ้ยพังเบิ่งก็เป็นมื้ออื่นนี่ก็จะว่ามื้ออื่นเพิ่นมา จันว่ามันค่ำเนาะบ่ทันเนาะ
มื้ออื่นสิ ยังบ่ทัน
เราจะเป็นพังเบิ่งมื้อ ฮื้อเนาะมื้อฮื้อน่าจะได้อยู่
มื้อฮื้อ มื้อวันจันทร์นะว่าแต่เนาะ
มื้อวันจันทร์เนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ยไปเฮือนสาวตาเนาะ
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปบรรยากาศตอนนั้นพี่น้องเอ้ยไปบ่ครับ
กินแกงหน่อไม้ไล่
กินเจียงน้ำไม้ได้ หอมกลุ่มและพี่น้องเอ้ยไปเลยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย พุ่นละถ่ายบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งไปนำกันเนาะพุ่นทั้งสร้างเพิ่นก็ ปาดแม่นๆอยู่เนาะ คือสิตัดเล็กตัดดาแหละพี่น้องเอ้ยตัดเล็กน้ำเน่เนาะเพราะว่า คือเห็นช่างเพิ่นว่าเจาะ เสาน้ำแน่หั้นนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ เฮือนน้องหมูเนาะแล้วพี่น้องเนาะเฮือนน้องหมู ยังขั้นตอนต่อไปในเรื่อง อันนั้นแหละ ยัง บล็อกแป๊กน้ำแน่พี่น้องเอ้ยบ่มีงบเพิ่นก็ได้ทางน้องหมูเป็นกำลังใจให้น้องหมูเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ พุ่น ป้าทางนั้นมากิน <laughs> เอ้ยเนาะเอากิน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 
เอาคนละเพื่อนเอา
บ่ ได้ได้ได้ พูดทางนี้ก็ได้
ได้จากมันใหญ่ละ
เอาสบายดีสบายดี
โดยสบายดี พี่น้อง โชว์ชิมือแกงหน่อไม้ก่อนมัน
เดี๋ยวทำไม
โดย
มาพี่ก็ได้เฮ็ดกินก่อนสิ
แกงหน่อไม้กับตำบักหุ่ง ผัก
มีตำบักหุ่งอีกบ่
แม่น
นี่นะ
เออ
นี่นะลวกใส่น้ำปุ้ยเอา
เอาเนาะ แป๊บนึงแป๊บนึง พี่น้องเลยเอา
มากบ่ได้เนาะ
บ่ได้ได้แบบนี้เอา
เออเอาสบายดีพี่น้องเนาะ
สบายดีสบายดี
ไหลกินมาเกี้ยวมังกรครับเสียงไว้ดังสียันหมุดเจาะบอกเลย
อ๋อ เอาแน่นั่นบ่
อืม
ให้น้ำกินด้วยนะ เออเดี๋ยวนั่นตัว
นี่น้ำกิน
เออ วันนั้นแกงก็ดื่มกินหอมนะ
เนาะ เขากินอย่างคือแซ่บเบิดไปช่วงนี้กะ
จะไปหิวหอมเนี่ย
จะไปกินข้าวไปยักเนาะ
เขาแรงใช่ป่ะ
ข้าวแรงบ่
เป็นข้าวเช้าสิ
เอาเบิ่งก่อน ตอนนี้บ่าวเบียดกำลังถ่ายงานให้กับ FC เบิ่งอยู่เนาะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งก่อน
โอ้
น้ำยังลายเถอะ
แบบ เอาแบบไว้ถอกน้ำต้มมันเลยบ่นี่
บ่
เอา มันบ่ขมบ่
บ่คมดอก
บ่
อันนี้นั่นบ่
ว่ากำลังสิได้แอนสูตรคนนี้แล้วจ้ะแต่มันบ่ขมนี่ ถือว่า <laughs> ได้สูตรใหม่แล้วจ้ะ
แกงมื้อนั้นก็คมมาจ้ะ
บ่ก็โอเคอยู่
เฮ็ดไปเดียวกันบ่ฮะ
ไม่เกี่ยวแล้วไปสิเปลี่ยน
เจ้าก็หาเรื่องเห็นอยู่เลย
หากระฮู้ได้บ่เมียเฮ็ดได้นี่
เออ
คือกันไปนะ อะไร
ถ้าก็ฮู้ว่ากินซื่อๆติ
หากระฮู้ว่ะ
เอาค่อยคือกันเลย
เออ
เอาเนาะปกติอันเขาต้มแล้วเขายิน
หาต้มได้หาต้มได้หายิน
นะ มันจะว่ามันบ่ขมก็บ่เป็นหยังก็โอเคนะ
สูตรปันปลาไหลบ่ได้เฮ็ดอันนั้นแหละ
เอ
เอาจ้าเนาะ
อ
เนาะ
บัดอันเบิ่งเด้อบัดทางเมียเขาบัดปิ้งปลาไปยัดเข้าในท้อง ยัดเข้าในท้องมันยัดเข้าหนึ่งยัดให้เป็นคือไข่ปลา <laughs> ว่าเออหลายคนหลายเป็ดหลายเอ็นหลายชักคือเพิ่นว่า แล้วแต่วิชาการไปมัน
เอาน้ำใช้นี่ที่เฮาบัดใช้ถ้าสูตรของเฮานี่
อ่าอัน
ยินออกเบิด
นี่เอาเบิดแล้วก็น้ำใช่ไหม
แม่
และคิดว่าน้ำมันสิขมเพราะว่าเขาต้มน้ำขมมันเด้
แม่คิดว่า แม่
ต้มน้ำขมมันออก
คิดว่าแนวนี้พี่น้องเอ้ย
ทำไมพ่อบ้านนะเขาเอานั่น
อัน
ทำไม
เอาออก
ยินบ่
ไรเนี่ย บ่ได้ยินเลย
เออ
ไม่พ่อบ้านมันคมแห้งอะไรเนาะ
โอ้แต่ว่าตัวนี้นี่บ่ขมเนาะ
แม่น
ไปพิสูจน์เบิ่งบ่จิตลองชิมเบิ่งน้ำมันน่ะ
คมอยู่แต่ว่ามันอันนั้น
บ่ไป
มันเป็นหยังมันสุกเลย
สิเป็นหยัง
เนาะหูกีบเบิ่งซื่อๆฮะ
เอ้ยเนาะ
แต่ว่ารับประกันเรื่องอันบ่เป็นกระเพาะได้เนาะ
ໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນ້ຳເຫຼືອງຄ່ຳຄັບ ຈັ່ງພໍຈັ່ງບໍ່ຢາກກັນຖອກດອກ.
ນ້ຳມັນເຫຼືອງເນາະ.
ໂອ້ ແຕ່ວ່າຊີ້ນນະແມ່ນນ້ຳນົວມັນນັ້ນນະ.
ແລ້ວແຕ່ເດ້ເນາະ FC ເພິ່ນເຮັດຄືກັນຢູ່ບໍ່ລະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ ຕັ້ງແຕ່ສາວຕ້າລາວກໍເວົ້າແນວນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນບໍ່?
ເອົ້າ ຕອນນັ້ນວ່າຂ້ອຍຊິແກງຕອນນັ້ນເດ້ ລາວວ່າໃຜຊິໜີນ້ຳນອກ ບັດນີ້ໄອ້ຕຽງລາວກໍວ່າໄດ໋.
ແມ່ນບໍ່?
ເອີ ໄອ້ຕຽງລາວກໍວ່າລາວບໍ່ຍິນໄດ໋ ສູດໄອ້ຕຽງລາວ.
ແມ່ນໃຊ່ບໍ່?
ເອົ້າ ມື້ແກງເຮືອນນ້ອງໝູນັ້ນ ແຕ່ວ່າບັດນີ້
ມາເຫັນຕົວຈິງແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ຕະກີ້ນະ ຕະກີ້ຂ້ອຍກໍວ່າບໍ່ຕຽງລາວເວົ້າອັນປະຊົດຊື່ໆມື້ນັ້ນນະ ຢ້ານວ່າລາວຫິວເຂົ້າ. ລາວວ່າຖ້າອ້າຍນີ້ບໍ່ໄດ້ອັນຖອກໄດ້ນ້ອງ ລາວວ່າ.
ສູດໃຜສູດມັນນີ້ເນາະ. ບໍ່ຈິດນີ້ໄດ໋ ບໍ່ຈິດນີ້ເນາະ ເມຍຕົວເອງເຮັດກິນຊຸມື້ນີ້ກໍບໍ່ຈັກເນາະ. ອັນນີ້ບໍ່ ບືນຍັງວ່າຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ເມຍເຈົ້າຂອງຫັ້ນນະ.
ເອົາ ຂ້ອຍຊິຊີມເບິ່ງດູ.
ບໍ່ ໃຫ້ບໍ່ຈິດຊີມກ່ອນ ມາ ດຽວຊິຊີມນຳ ຊີມເບິ່ງຢູ່ບໍ່ຈິດ.
ຕົ້ມເດ້.
ແຕ່ອັນນີ້ນະ ຖາມບໍ່ຕຽງໄດ້ເນາະ ວ່າບໍ່ຕ້າວ່າເອົາ
ໃນຄວາມຄິດເຮົານະ ຄິດວ່ານ້ຳມັນຊິຂົມ.
ນ້ຳມັນຊິຂົມ.
ໃນຄວາມຄິດເຮົາ.
ແຕ່ບໍ່ຕ້າວ່າມື້ນັ້ນນະ ຄິດວ່າບໍ່ຕຽງນະເວົ້າປະຊົດຊື່
ໆ ກໍບໍ່ໄດ້ຂົມເລີຍບໍ່ຕ້າ. ບໍ່ຂົມບໍ່?
ເອີເນາະ ສະແດງວ່າໂອເຄເລີຍ.
ພໍກິນນ້ຳຕົ້ມກໍຍັງແຊບເນາະ. ເປັນຫຍັງຊ່ວງນີ້?
ເອີ ແຕ່ວ່າຫິວເຂົ້າ.
ແຕ່ວ່າຫິວເຂົ້າໄປຈັກ.
ເອີເນາະ ໃສ່ຢານາງເລີຍ.
ບໍ່ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຄົນໄດ໋.
ເອີ ເອົາມາກໍໄດ້ ຖ້າບໍ່ນັ້ນນະ ມາເບິ່ງ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄປໃສນະ ຍັງເຫຼືອເຫີຢູ່.
ຕາເດືອກຂຶ້ນໄປທີ່ຫ້ວຍ
ເນາະ.
ເອົາຈັບເຈົ້າ
ຂຶ້ນໄປແລ້ວບັດນີ້.
ຕົ້ມນ້ຳໜໍ່ໄມ້ ຄືກັບປັ່ນກັນຊີ
ເນາະ. ຕົ້ມນ້ຳມັນກໍບໍ່ໄດ້ຂົມ.
ເອີ
ເອີເນາະ.
ມັນກໍຕັດເຈົ້າລາວໄປ.
ແມ່ນໆ.
ແຕ່ພໍອັນໄອ້ຕຽງລາວຈັ່ງວ່າ ອ້າຍນີ້ບໍ່ຍິນໄດ໋. ວ່າມື້ນັ້ນນະ ຂ້ອຍພາກັນແກງໜໍ່ໄມ້ກັບນ້ອງໝູ.
ແມ່ນໆ.
ແຕ່ລາວຊື້ປາເຜົາມາ ຫິວເຂົ້າໄດ້ລາວວ່າ.
ເອີ
ຍັງວ່າອ້າຍໜ້ອຍໜຶ່ງວ່າ ໂອ້ຍ ໄປຊິຖອກນ້ຳມັນລາວວ່າ.
ເອີ ເດີ ຄັກອີ່ຫຼີເນາະ ຄັກປານຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ເນາະ ຂຽວ ນ້ຳຂຽວຄັກປານຫຍັງ. ມັນກໍໄອ
ອີກໜ້ອຍຄັບ
ພຸ້ນເນາະ. ເອົາ ເຮັດທ່າ ເຮັດທ່າຊັ້ນ ພຸ້ນ ທາງນີ້ກໍໄດ້ ເຮັດກິນຢູ່ທາງນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ມື້ນີ້ໄດ້ເຊຟມາຊ່ວຍມື້ນີ້ເນາະ. ເອົາ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ຕຳໝາກຫຸ່ງ
ໂດຍ
ສີມືເຈົ້າເອງນະບ່າ ຕຳໝາກຫຸ່ງນີ້?
ເອື້ອຍລາວຊິຕຳ
ຮະ ໃຫ້ກິນ ສາມີນາອີກ.
ໂດຍ.
ເອົາແລ້ວ ມື້ນີ້ຖືວ່າຄຸ້ມນະ ມື້ນີ້ກໍເນາະ. ຈົບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຖືວ່າຊ່າງເພິ່ນກຳລັງເຮັດຢູ່ເນາະ. ໂດຍ ກຳລັງເຮັດຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ກະບ່າຍໂມງເຄິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຕອນນີ້ກະເດີເນາະ.
ແມ່ນ ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ. ເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບແນ່ນອນກິນເຂົ້າຮອບນີ້. ກຳລັງເຮັດຢູ່ຫັ້ນນະ ຊ່າງເພິ່ນໝຸນໆຢູ່ເນາະ. ເອົາ ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດີ ກຳລັງເຮັດຢູ່ທາງນີ້ເນາະ. ໃຜເປັນຄົນຕັດລະບາດນີ້? ບໍ່ໜຸ່ມບໍ່? ເຮັດຊ່ອຍກັນໄດ້ບໍ່? ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນນົວບໍ່? ໂອ້ ຈ້ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ບໍ່ຈິດເອີຍ ສະບາຍດີ. ມາເປັນກຳມະກອນເນາະ ບາດນີ້ເນາະ. ທັງເປັນມືກ້ອງ ທັງເປັນກຳມະກອນເນາະ. ຫຼາຍແນວດີນີ້. ໂອ້
ຕ້ອງຫາຫຼາຍທາງ
ຕ້ອງຫາຫຼາຍທາງຕິ. ໂອ້ ຄັກກະດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃກ້ຊິກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວເດ້ ກ່ຽວເຂົ້າກໍຊິມີທາງຫາແລ້ວບັດ
ໄດ້ຄືກັບທີ່ເນາະ
ເຂົ້າຢູ່ເນາະ.
ຄັນບໍ່ໄດ້ເຂົ້າພຸ້ນບໍ່? ໄດ້ເຂົ້າພຸ້ນບໍ່ຈັ່ງມາບັດນີ້?
ເຂົ້າພຸ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ອັນນີ້ຄືກັນໄດ໋ຊະ ນີ້ກໍໄດ້ ໃກ້ຄືກັນໄດ໋.
ແຕ່ວ່າຢູ່ເຮືອນບໍ່ມີໃຜເດ້.
ໂອ້ ແມ່ນໆໆ.
ແລ້ວຂ້ອຍໄປຫາບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ໂອ້ ໃສ່ນີ້ໄດ້ບໍ່? ເທຄານເນາະ. ເອົານ້ຳໃສ່ອີກເນາະ ມັນແຂງ. ຫຼັງຈາກວ່າເທຄານນີ້ກະພຸ້ນແຫຼະ ຖ້າໃຫ້ມັນແຂງ ຖ້າໃຫ້ມັນແຂງແລ້ວກະກໍ່ບັດນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ອໍ ເປົ້າໝາຍຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດີ ມື້ນີ້ໄດ້ຫຍັງແດ່ມື້ນີ້? ມື້ນີ້ເຮັດຫຍັງແດ່ມື້ນີ້?
ມັດເຫຼັກ
ມັດເຫຼັກບໍ່? ໂອ້ ຄືຊິຫຼາຍແນວເຕີບໜຶ່ງເນາະ ເພື່ອຊິແລ້ວນີ້ເນາະ ຫຼາຍມື້ເຕີບຢູ່ເນາະ.
ຂ້ອຍກໍໄດ້ເປັນນັ້ນ ຄົນງານຫຼາຍມື້ເຕີບ
ເນາະ. ບໍ່ໄດ້ຮັບຈອບໄປນຳຕິ?
ຮັບຈອບແລ້ວຂ້ອຍ.
ເອີ ຄັກຢູ່ເດ້ ກໍເປັນອັນນັ້ນເນາະ. ຮັບຈອບໄປນຳ. ເດີ ຄັກຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຊ່າງເພິ່ນກະມີແຕ່ສອງຜົວເມຍແມ່ນບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຫາໃສມາເພີ່ມອີກເນາະ. ແຕ່ກໍຍັງວ່າເອົາມາຈັກຄົນກໍມື້ນະ? ຮະ? ສີ່ຄົນເລີຍ. ອັນນີ້ປັນກັນເອງເລີຍບັດນີ້ເນາະ. ເອີ ຄຸນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງນີ້ກະ ແປັບດຽວເນາະ ຄຳວ່າຂອງເພິ່ນຄົບນີ້ເນາະ. <laughs> ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖືວ່າຊ່າງເພິ່ນກະມັດເຫຼັກມື້ນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ມັດເຫຼັກແລ້ວກະເທຄານ ປູຕາກະໂລນຳອີກແດ່. ໂອ້ ມັນເຂົ້າກັນຄັກປານຫຍັງເນາະ. ເພິ່ນບໍ່ຈິດກະ ເອົາຫຍັງຕໍ່ບໍ່ຈິດ?
ເອົານ້ຳ
ເອົານ້ຳບໍ່? ໂອ້ ເອົາ ລຸຍໆ ຄືຫອມກັນເຂົ້າມາແທ້ບັດນີ້ ໂອ້ຍເນາະ. ຕຳຫຸ່ງໄດ້ບໍ່?
ໂອ້ ປາແດກຍັງຕອນບັກໃຫຍ່ເນາະ.
ປາແດກຕອນ
ຕອນ
ເພິ່ນວ່າປາແດກ ປາແດກຕອນ. ເຊົ້ານີ້ກໍຕື່ນແລ້ວບໍ່ບັດນີ້ຮະ?
ບໍ່ນອນຊ້ຳ
ບໍ່ນອນຊ້ຳ. ໄດ້ຍິນສຽງດັງໂກກໆເກກໆນັ້ນຊະເນາະ.
ໂດຍ.
ເອີ ເອົາ ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ກັບ FC ເບິ່ງ. ຕອນນີ້ກໍທາງບໍ່ຈິດກໍລຸຍເນາະ. ເດີ
ໄປຫາໄປສາມຢູທູບຜ່ານ
ຍັງບໍ່ຜ່ານບໍ່? ຍັງເທົ່າໃດ?
ຍັງຫຼາຍເນາະ.
ເອີ
ຍັງເທົ່າໃດນີ້
ຍັງເທົ່າໃດຕິ?
200 ຄົນ
ເນາະ. ເບິ່ງຫາໂທລະສັບເຈົ້າເບິ່ງ. ເອົາ ສູ້ໆແດ່ເນາະ. ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊ່ອງບ່າວຈິດ ບ່າວສົມຈິດ ບ່າວສົມຈິດ Channel ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຫ້ເພິ່ນເຮັດຖ້າ.
ອໍ ຈະໃຫ້ຫຼັງບ້ານແດ່ບໍ່ຈິດ? ມີບໍ່ຫຼັງບ້ານ?
ຫຼັງບ້ານ
ນີ້ ຮະ
ຈະຕັ້ງນະ
ຫຼັງບ້ານຢູທູບ ບໍ່ແມ່ນຕົວນີ້
ມີຕົວນີ້
ບໍ່ແມ່ນຕົວນີ້ເນາະ. ໂດຍ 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 ໄດ້ເບິ່ງກັນ. ດຽວຊິເຮັດໃຫ້ ດຽວຊິເຮັດໃຫ້ ຫຼັງບ້ານຢູທູບຫັ້ນເດ້.
ມັນບໍ່ຈັກຄືກັນ
ຍັງບໍ່ຈັກບໍ່?
ບໍ່ເຄີຍເຮັດ ບໍ່ເຄີຍຕັ້ງເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ
ເຈົ້າບໍ່ເຮັດໃຫ້ກໍແລ້ວແລ້ວ.
ເອົາ ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄືຫອມກັນເຂົ້າມາແລ້ວບັດ
ເນາະ
ຕີດັງທວນໆແທ້ນີ້. ເອົາ ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄືສີປະມານນີ້ແຫຼະ. ຫອມໆ ໂອ້ຍ ເຮັດຫຼາຍກໍຄືເວົ້າໄດ້ເນາະ. ເດີພີ່ນ້ອງ ຄືຊິປະມານນີ້ແຫຼະ. ທາງນີ້ກໍນັ່ງກໍຈໍອົມນ້ຳ ເພາະວ່າໜຶ່ງມາ FC ເພິ່ນກໍບອກຢູ່ແລ້ວ ໂອ້ຍ ຢ່າໃຫ້ອົມແວ້ຫຼາຍເດີ ວ່າຊັ້ນ. ມັນບໍ່ດີບໍ່ເພິ່ນວ່າ?
ຊົບແວ້
ຊົບແວ້ບໍ່ ອົມແວ້?
ແມ່ນ ອົມຫຼາຍເດ້.
ຄຳວ່າເຮົາບໍ່ໃຫ້ອົມເດ້ຫະ?
ໃຫ້
ໃຫ້
ຕິດເນາະ.
ບໍ່ຕາເດ້ຊະ ໂອ້ຍ ຈະໃຫ້ອົມຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ກິນເລີຍ. ບໍ່ແມ່ນວ່າບໍ່ເຄີຍໃຫ້ ເຄີຍຊື້ໃຫ້ ອັນນີ້ກໍຂ້ອຍໄດ້ຊື້ໃຫ້. ແຕ່ວ່າລູກຂ້ອຍນັ້ນຊື້ໃຫ້ ມັນກໍບໍ່ເອົາ ມັນປັດອອກ ມັນອົມມືມັນແທນ.
ເພາະວ່າ FC ເພິ່ນກໍບອກຢູ່ນະວ່າ ເອີຍ ມັນບໍ່ດີເດີ ບອກສາວຕ້າແດ່ ວ່າຊັ້ນ. ບໍ່ດີແບບໃດ ບໍ່ຈິດເອງກໍບໍ່ຈັກເນາະ.
ບາງຄົນກໍວ່າຊິເຮັດໃຫ້ ຈັ່ງໃດ ຊົບແຫວ ບາງຄົນກໍວ່າເຮັດໃຫ້ແຂ້ວເຮົານີ້
ອໍ ບຳ ເອົາໃນນັ້ນບໍ່ ຮະ ສາວຕົ້ນກ້າ?
ແຕ່ວ່າມັນມີຫຼາຍຂໍ້ມູນພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າທັງນີ້ທັງນັ້ນ ນ້ອງມິນນີ້ເພິ່ນແບບບໍ່ດູ.
ໂດຍ ໂດຍ ເປັນຈັ່ງໃດລະ ແຊບຢູ່ບໍ່? ເອົາໃນນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເອົາຕອນມັນນຳແດ່ເນາະ ໃຫ້ກິນແຕ່ນ້ຳມັນເຫັນວ່າກໍໄດ້. ເຂົ້າທ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຕີ ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍຄືວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາທາງນະບັດນີ້ກໍໄດ້.
ກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວຕິ?
ກິນເຂົ້າແລ້ວເຮົາກໍມາເດີນທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກເນາະ. ເບິດເທົ່ານີ້ແຫຼະ.
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ບໍ່ຕາ ເບິ່ງດູ
ລອງຊີມດູພໍ່ສ່ຽວ.
ເອົາມາເບິ່ງເກືອອ່ອນນິດໜຶ່ງ.
ຮະ?
ເອົາມາເບິ່ງເກືອອ່ອນນິດໜຶ່ງ.
ອ່ອນເກືອບໍ່? ຊີມກ່ອນ
ເບິ່ງ ເນາະ ຈາກຄົນໃຫ້ມັນຂຶ້ນມາໄດ້ກົ້ນກ່ອນນະ.
ເນາະ ແລ້ວມັນເຄັມ.
ເຂົ້າອີກໜ້ອຍເນາະ.
ພໍແລ້ວກໍຫຼາຍ ຫຼາຍ ຫຼາຍມື້ແລ້ວ.
ເອົາ
ບໍ່ຈິດກໍຫຼາຍມື້ແລ້ວ.
ບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ພໍດີ ມັນຊິແບບວ່າພໍດີ ແບບພໍດີຢູ່ ຫາກພໍດີແບບອ່ອນໆ ນິດໜຶ່ງວ່າແລ້ວກະ ຫາກ
ພໍເຊຍເລີຍຄ່ະ.
ພໍດີບໍ່?
ພໍດີແລ້ວ.
ຢ່າຊະ
ເນາະ ມັນ
ດຽວມັນຊິເຄັມແນ່ເນາະ.
ເພີ່ມ
ອ່ະ
ບາດມັນອັນເຢັນພຸ້ນ.
ບາດມັນເຢັນພຸ້ນເນາະ ມັນຊິເຄັມເນາະ.
ພໍດີເນາະ.
ພໍດີ ພໍດີ.
ແຊບເວີ.
ຄຳໃສ່ເຄັມນີ້ອັນຕະລາຍເດ້.
ເກືອແປ້ງນົວ.
ພຸ້ນ ທາງບໍ່ນົມມັນກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນາະ. ເອົາ ຄືຊິປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ທາງບໍ່ຈິດເອງກໍຄືຊິໄດ້ຈົບຄລິບກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍດຽວກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວກໍຊິໄດ້ເດີນທາງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຈິດເອງກໍໄດ້ເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ຫາກຜິດພາດປະການໃດ ກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພ FC ທຸກໆທ່ານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.